น้องเลอาสวยสไตล์ไทยสงกรานต์ปีแรกแม่ไอโอดเหมือนยืมลูกคนอื่นมาอุ้ม เพลอแป๊บอแป๊บน้องเลอา ลูกสาวคนสวยของนางร้ายไออภิษฎากับสามีชาวฝรั่งเศสก็เติบเต้เป็นสาวอายุครบ 3 เดือนแล้ว พัฒนาการเติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูดุจดั่งตุ๊กตา เป็นที่รักของครอบครัว และแฟนคลับมากมาย ล่าสุดไออภิษฎาได้อัปเดตภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา พี่ชาย และคุณพ่อคุณแม่บินลงใต้ไปอยู่กับหลานเลอาถึงจังหวัดภูเก็ตเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ทั้งนี้แม่ไอยังได้อวดความน่ารักคู่กับลูกสาว พร้อมแคปชั่นชวนยิ้มว่าเหมือนยืมลูกคนอื่นมาอุ้ม แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นหลงรักสาวน้อยลูกครึ่งคนนี้เข้าแล้ว